อืม อืม นี่ นะครับนะครับนี่นี่
แบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เขาไม่กินเหรอ
น้องให้เอาให้
แม่
กินเด็ก อ้าวหมูเส้น
แปดสิบอีก
เส้นเล็กหมูนะลูก
เดี๋ยวเรียกกัน
ใส่ผักไหมลูก
เดี๋ยวไม่ไปเล้งเหรอเขาเล้งไงนะ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เรื่องอะไรวะ
อืมไม่มีอย่างนั้นเลยเป็นเล็กๆไม่มี อืม
แบบนี้เรียกอะไรคะ
อันนี้เส้นเล็กน้ำจ้า
เส้นเล็กน้ำ
จ้า
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้พริกน้องก็สามสิบ
สามสิบ
นี่ แล้วเราจะไปทอนตังค์ให้ลูก วับ นี่ไม่เมื่อกี้แบงค์เออถูกแล้วจะโกงเด็กอยู่เรื่อย นี่มีสองก้อน
อันนี้ชื่อร้านลุงอะไรคะ
ร้านลุงวีด
ลุงวิทย์
อืม
ขายที่ไหนวันนี้ตลาดนัดวันอะไรอ่ะ
วันอะไรวะวันอังคารศุกร์อาทิตย์
คารครับ
อ๋ออังคารศุกร์อาทิตย์
อืมอืม
มาทุกนัดเลยไหมครับ
เอาตรงนั้นเลยครับแต่นัดหน้าบอกลูกค้าว่าไม่มา เพราะว่าลูกชายจะพาไปเที่ยว
อ๋อไปใช้เงินเนาะ
เออใช่ใช่
ไปชามข้าวแห้งนะ
อ๋อแห้งนะ
เออเพราะเอาน้ำนะ
อัน
เมื่อกี้มันสองชามเก็บตังค์เข้าไปแล้ว
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้น้ำ
เออน้ำอ่ะ
ได้ได้ได้
ไปชามนึงเอาบะหมี่เกี๊ยวแห้ง
อืมเกี๊ยวไม่มี
อ๋อบะหมี่
เท่ากับอันนี้นี่ชามนี้
อ่า
อันนี้แห้ง
น้ำน้ำ
เอาน้ำน้ำ
แล้วแห้งเอาบะหมี่สองก้อนได้ไหม
เอาได้ได้เอาอีกชามเนาะ
อืม ไม่ใช่ชามเดียวมันสองชามเมื่อกี้เก็บตังค์เข้าไปแล้วน่ะ
ก็ก็ก็
วันนี้ชามนึงแล้วอีกชามนึงไง
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
เออถูกไหมล่ะน่ะนอนเอาแห้ง
นี่นี่นี่ นี่นะ
ลุงขายตรงนี้มากี่ปีแล้วอ่ะ
ก็รวมๆแล้วก็สิบกว่าปีจ้ะ
สิบกว่าปี
ครับผม
ลุงอยู่แปดริ้วเลยหรือเปล่าคะ
แปดริ้วเลยครับ
เป็นคนแปดริ้วเลยนะ
คนคนโสธรคนโสธรเลย
โอ้โหทอง
อืม
กลับบ้านกี่โมงคะเนี่ย
ก็ บางวันก็สองโมงบางวันก็เลยไปนั้นหน่อยนึงแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเรียกกินเยอะ
แต่วันนี้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวได้กลับแล้ว
อืม อืมอืม ที่มาขายก๋วยเตี๋ยวนี่เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าอื่นไม่อร่อย
อ๋อไม่ถูกใจ
ก็เลยหันมาขายเองก็เลยหมดเรื่อง แหมแล้วพอขายเองปุ๊บลูกค้าเยอะมาก
โชว์หน่อยค่ะ
นี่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 